โอ้ย สูทสวยมากเลย ไปตัดที่ไหนมาไปถามกันดีไหมถามดีกว่า ขอโทษนะครับพี่อ๋อโทษทีโทษทีแค่ผมสังเกตว่าสูทคุณสวยมาก
อุ๊ย
คุณซื้อมาจากที่ไหนอะ
โอ้โห นี่เลยครับ กูสูตร
Good suit
สูตรดีๆ
ดูดีจริงๆ
เป็นไงครับ
โอ้
เดี๋ยว
อย่างสวยเข้ารูปแบบอย่างดีเลยผ้าก็
ให้ดู
คุณภาพเลยใช่ไหมครับแพงหรือเปล่าครับอันนี้
ไม่แพงเลยครับ
เหรอครับ
อยากรู้เดี๋ยวพาไปดู
โอเค
ไปไหม
ผมเข้าไปซื้อเลย
อ่ะไปเลย
โอ้โห โห สวยทั้งนั้น แต่ผมติดตรงที่ว่าผมจะใช้ด่วน เขาใช้เวลาทำนานไหม
ไม่นานสูทที่นี่นะครับสั่งด่วนเนี่ย2 วันก็ได้แล้ว
2 วัน
2 วัน
จริงหรือเปล่า
จริงนะไม่เชื่อ
ก็ คงจะยากนะ2 วัน
เดี๋ยวพาไปดูโรงงานไป
โอเค
มานี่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 
โอ้
นี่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 
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนสูทแล้วเหรอ
ก็พี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อ้าวก็มาโรงงานสูททั้งทีก็ให้มันเข้าธีมกับโรงงานหน่อยนี่นะครับเหตุผลที่บอกว่าเราสามารถตัดสูทได้รวดเร็วเพราะเรามีโรงงานของเราเองทั้งหมดนี่เลยนี่ที่เห็นนี่
อื มอย่างนี้เอง
ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนตัดเย็บนะครับเป็นโซนที่ผลิตตัวสูททั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้เลยนี่
ว้าว
มาเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่าง
โอ้
นี่จะเป็นสูทที่กำลังจะส่งไปหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้า fitting นะเห็นปะสังเกตแขนเนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อมาให้นี่
โอ้ อืม
แล้วพอไปถึงหน้าร้านแล้วลูกค้ามาลองชุดมาลอง fitting เขาจะลองวัดดูแล้วก็ถ้าเสร็จช่างเขาก็จะมาทำการวัดว่าความยาวระดับไหนถึงจะพอเหมาะ
อ๋อ มีการ fitting ด้วย
มีการ fitting ให้ด้วย
ให้มันพอดีที่สุดเลย
ให้พอดีที่สุดเหมือนสูทแบบสั่งตัดคือมีแค่ตัวเดียวในโลกเลย
ว้าวโอ้โหนี่เราติดกระดุมใส่สูทใช้เวลานานแค่ไหนหนึ่งตัว
อ๋อถ้าใส่สูทเนี่ยติดกระดุมแล้วก็เย็บรังดุมเนี่ยใช้เวลาตัวหนึ่งก็ไม่เกิน20 นาทีก็เสร็จแล้ว
แสดงว่าคนทำงานก็ชำนาญมากเลยเนาะ
อันนี้เขามืออาชีพครับมาดูนี่ดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูการขึ้น pattern ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
pattern เขาทำ pattern ด้วยระบบคอมพิวเตอร์เหรอครับ
yes
ทันสมัยมากเลย
นี่เลยนี่เรามีการขึ้น pattern นะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะซึ่งยุคสมัยนี้เขาพัฒนาแล้วการตัดสูทแบบ
โอ้
tailor-made เนี่ยจะเป็นการตัดสูทที่มีไซส์เฉพาะของเราเลยถ้าเมื่อกี้เราไปที่ร้านใช่ไหมถ้าเราได้วัดตัวแล้วเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นไซส์แบบนี้
คือทุกคนก็ได้ pattern ของเขาเอง
pattern ของตัวเองของคนคนเดียวเลยเพราะว่า pattern เนี่ยจะขึ้นเฉพาะให้กับเราเลยด้วยการวัดขนาดที่ช่างเขาวัดให้ที่ร้านมาแล้วเมื่อกี้
ก็คือ bespoke จริงๆเลยใช่ไหม
yes
ซอฟต์แวร์ดูถ้าว่าจะใช้ยากเนาะอันนี้แบบ
ใช้ยาก
ทันสมัยที่สุด
เอาจริงๆผมก็ใช้ไม่เป็นนี่ครับผู้เชี่ยวชาญ หลังจากที่เราขึ้น pattern ที่ระบบคอมพิวเตอร์เสร็จใช่ไหมจะส่งมาที่เครื่องปริ้นตัวนี้นี่เห็นไหมจะ print pattern ออกมา
อันนี้คือ ออกมาเป็นกระดาษเลยเป็น pattern
ใช่ พอ print pattern ออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะไปตัดตัดเสร็จแล้วก็จะไปทาบกับผ้าเพื่อตัด pattern
ว้าว คือแบบทุกอย่างมันเป็นระบบ
ถูกต้อง
ไม่น่าว่าทำไมถึงตัดได้2 วัน2 วันได้จริงๆนะ
2 วันจริงๆ โอ้โห มาพามาขนาดนี้ยังไม่เชื่อ เดี๋ยวรอดูเลย รอดูว่าสูทคุณใช้เวลา 2 วันจริงหรือเปล่า
โอเค
หลังจากที่เมื่อกี้เรา print pattern ออกมาแล้วนะ
อืม
นี่เลย เราจะนำมาวางทาบบนผ้าแบบนี้
อ๋อ
นี่ ดูขั้นตอนนำ pattern ที่ได้มาตัดออกตาม pattern แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น แล้วก็มาวางบนผ้าเพื่อทาบแล้วก็ตัดผ้าตรงนี้ก่อนที่จะส่งไปทางฝั่งนู้น เพื่อที่เขาเย็บขึ้นตัวอีกทีหนึ่ง
โอ้โหพอดูแบบนี้คือแบบมันดูยากแล้วก็ละเอียดกว่าที่คิดมันมีขั้นตอนเยอะแยะ
ถูกต้อง
กว่าจะได้สูทมาหนึ่งชุด
คือกว่าจะได้สูทเป็นหนึ่งชุดเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ยากถ้าเป็นเรา
ถ้าเป็นไร
เพราะฉะนั้นการทำสูทออกมาตัวหนึ่งของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย
แต่สำหรับผมดูไม่ง่ายเลยนะถ้าผมตัดแรกก็ตัดผิดละแน่นอน <laughs> เสียดายผ้า
มัน ไม่ต้องคุณ ผมด้วยเป็นผมก็ทำไม่ได้เราได้แต่มายืนดูเขาแล้วก็อธิบายให้ฟังแบบนี้
ครับ ต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์เท่านั้นเนาะ
ใช่ส่วนตรงนี้นะจะเป็นโซนรีด ถามว่ารีดแบบธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นเตารีดไอน้ำเท่านั้น เพราะว่าหนึ่งก็คือช่วยถนอมผ้าสองคือถ้าเป็นเตารีดธรรมดาเนี่ย
อืม
ถ้าร้อนจัดๆอ่ะตัวเสื้อสูทมันจะเป็นเงา เคยเห็นไหมเวลารีดร้อนๆมันคือเหมือนจะไหม้อ่ะ มันจะเป็นเงาขึ้นเงาเงาเลย
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นเตารีดไอน้ำเนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอน
ไม่เกิดแล้วก็เรียบที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็เป็นการถนอมผ้าด้วย เป็นไง หลังจากเห็นโรงงานของเราแล้ว เชื่อหรือยังว่า2 วันได้จริง
มันก็น่าประทับใจจริงๆนะ <laughs> รู้สึกว่าจะเชื่อได้แล้วว่า2 วันก็เสร็จ
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยบางที่คือเขามีร้านสูทจริง แต่เขาไม่ได้มีโรงงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาต้องมาสั่งโรงงานให้ผลิตให้เขา ทีนี้กลายเป็นว่าพอไม่ได้มีโรงงานของตัวเองเนี่ยการที่จะผลิตด้วยเวลาที่น้อยที่สั้นเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าบางทีเราไปโรงงานอื่นใช่ไหมโรงงานอื่นเขาก็รับจากเจ้าอื่นมาผลิตเหมือนกัน หลายเจ้าเพราะฉะนั้นหนึ่งคือความรวดเร็วของเราเนี่ยได้แน่นอนรวดเร็วสองความละเอียดความประณีตในการผลิต เพราะว่าโรงงานเราเนี่ยทำมาไม่ต่ำกว่า 30 ปีแล้ว
ว้าว
เป็นไง
ก็ ดูดีมากนะผมตัดสินใจแล้วผมจะตัดที่นี่
To the night, I'm walking bold under the lights. Every breath I feel alive, a rhythm cut in black and white. Good look, good life. Every step we shine tonight. Good feel, good vibe. Hey, we own the light, we're born to rise. Good look, good life.